เริ่มช่วงนี้ด้วยข่าวในแวดวงสงฆ์นะครับความคืบหน้า ในการ ตรวจสอบพระทั้ง สิบสาม รูปที่สึกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ลำดับต่อไปที่ขยายผล ไปตรวจสอบระดับเจ้าอาวาสซึ่งวันนี้ทาง ท่านรองเต่านะครับพลตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็พูดถึงการไล่มาตั้งแต่การตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดประยุรวงศาวาสซึ่งต้องตรวจสอบเพราะก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าอดีตเจ้าคุณประสิทธิ์นั้นขนเงินไปให้กับสีกากอล์ฟ
อืมอืม
ซึ่ง ท่านรองเต่าเนี่ยบอกว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้พอตรวจตรงนี้เสร็จก็ต้องขยายผลไปถึงระดับเจ้าอาวาสด้วยนะฮะลองฟังดูครับ
อืม
มันเป็นเรื่องร้องเรียนแล้วก็มีปัญหากันมานานแล้ววัดประยูรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่รู้ยังไม่รายงานแต่รู้ว่ามีการขอเอกสาร เส้นทางการเงิน อะไรพวกนี้มาเราคงพูดในภาพรวมว่า คนพระทุกรูปที่เราดำเนินการตรงนี้ นะครับ คนไหนที่มีเส้นเงินผิดปกติ เราจะตรวจสอบคู่ขนานไปด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้หยุดแค่ พระธรรมวินัยจบ เบื้องต้นจากการที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็ไปด้วยพยานหลักฐานเส้นเงิน รวมทั้ง หลักฐานเรื่อง ความผิดเรื่องพระธรรมวินัยไปพร้อมๆกันณวันนี้ก็มีการดำเนินการไปทั้งสอง สองสองฝ่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตำรวจกำลังทำเรื่องอื่น อีก ที่เกี่ยวกับการทุจริตที่ที่สอบคู่ขนานกันเนี่ยก็เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับพระ แล้วก็ฆราวาสที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
สอบถามถึงพระยอดเพชรสักนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่ใน list ของทางตำรวจแต่ตอนนี้พบว่าเหมือนมีการนำเงินวัดเนี่ยให้กับก๊อฟด้วยตรงนี้เราจะเข้าไปตรวจสอบไหมคะ
ตรวจสอบครับตรวจสอบตรวจสอบนะ
มีการเชิญตัวมาพูดคุยหรือยังคะ
อ่าเดี๋ยวต้องเชิญตัวมา หอมแก้มเราทำงานร่วมกันคืออย่างนี้หลักการ อ่าการทำงานเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลง จ๊ะจ๋า ครับมันไม่จบ มันต้องมีแรงกระแทกหรือแรงสะท้อนไปให้เห็น ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ท่านต้องตื่นตัวนะ ท่านจะมานิ่งท่านจะ ครับผม ทำอะไรก็ต้องไปปรึกษา พระผู้ใหญ่ มหาเถรสมาคม ผมว่ามัน ถ้าเราอย่างเงี้ยมันไม่จบเพราะมันเป็นศูนย์รวมอำนาจของสำนักพุทธไว้ที่มส มันมันต้องแก้ไขทั้งทั้งระบบทั้งกระบวนการต้องปฏิรูปการทำงานร่วมกันเนี่ยมันต้องมีความจริงใจใช่ไหมถามว่าจะต้องการไปทะเลาะไหมไม่ทะเลาะเมื่อวานคุยกันด้วยดีนะท่านก็จับเข่าเรา เราก็จับเข่าโอเคก็คุยกันนะครับวันหน้าวันหลังเวลาทำงานต้องต้องจริงใจ ครับเวลาพูดจาอะไรต้องตรงไปตรงมา
อืม
นี่อันนี้ประเด็นหลังนี่พูดถึง การทำงานร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่ง
อ๋อ อืม
วันนี้ท่านรองเต่าบอกว่าก็เราทำความเข้าใจกันไม่ถึงกับจูบปากกันนะแต่ก็หอมแก้มกัน
อืมอืม อืม
ทุกรูปที่เรา
แล้วก็วันนี้ท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกนะครับว่าเรื่องมีการร้องเรียนเข้ามาในศูนย์ทำนุบำรุงศาสนาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับพระ ชั้นผู้ใหญ่ทุจริตเงินขอบริจาคสร้างศาสนสถานนะครับ แต่ยังไม่เสร็จ เป็นเงินหลายร้อยล้านท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับสีกา ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แต่ตำรวจได้เปิดปฏิบัติการมาได้สักพักแล้วซึ่งพบว่ามีความผิดถึงขั้นปาราชิก แต่ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานที่จะดำเนินคดีในทางอาญาจะต้องมีหลักฐานชัดเจนย้ำว่าพระรูปนี้มีสมณศักดิ์สูงกว่าคดีสีกากอล์ฟ ส่วนจะเป็นวัดไหนพระรูปใดยังไม่ขอระบุแต่มั่นใจว่าจะดำเนินการเข้าตรวจค้นกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในเร็วๆนี้
อืม
นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนจะเป็นอีกวัดหนึ่งอีกพระอีกรูปหนึ่งหรือว่ากี่วัดกี่รูปไม่ทราบ แต่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะทุจริตเงินหลายร้อยล้าน หลายร้อยล้านนะ นี่โอ้โห
นี่นะฮะแล้วก็วันนี้ผู้สื่อข่าว ก็ไปสอบถามจากพระราชวัชระสาครคณี เป็นเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการไอ้สมุทรสาคร แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสรไปก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะตอนหัวค่ำมาหาทิวากรดีไพร อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทไปหาท่าน แล้วก็ขอให้ท่านได้สึกให้นะฮะ
เขาแล้วด้วย
พระท่านก็เล่าให้ฟังว่าประมาณสองทุ่มกว่าๆ
แล้วก็รูปภาพ
ก็มหาธิวากรมาหาพร้อมกับลูกศิษย์วัดหนึ่งคนแล้วก็พระสงฆ์อีกหนึ่งรูป
ทำอะไรตรงไหนมั่ง เนี่ยก็จะ
ก็พระบอกว่าก็ไม่รู้จักนะว่าเป็นใคร
สร้างอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ได้มีการโทรมานัดก่อนด้วยอยู่ๆก็มาหาเลย
อืม
แล้วก็มาบอกว่าขอให้สึกเพื่อจะได้เกิดความสบายใจของคณะสงฆ์ในจังหวัดสมุทรสาครอาตมายังถามเลยว่า
เขาบอกว่าทีแรกเขามาทำบุญ
ท่านปาราชิกหรือเปล่า มหาธิวากรบอกว่า
เสร็จ
ไม่ปาราชิกนะ
โทรศัพท์มา
หลังจากนั้นก็ทำพิธีสึกให้นะครับ
จะออกจากโรงพยาบาลไม่มีตังค์เขาบอกว่าทีแรกเขามาทำบุญ ทำบุญเสร็จเขาก็ โทรศัพท์มาบอกว่าป่วยเข้าโรงพยาบาลจะออกจากโรงพยาบาลไม่มีตังค์ ก็ยืมตังค์ไปเข้าโรงเข้าไปไปจ่ายหมอเพื่อที่จะออกโรงพยาบาล ไอ้เขาก็เห็นว่าเคยมาทำบุญแล้วแล้วก็ไอ้ยืมตังค์นี้ เขาก็ตัดสินใจให้ไป อพอตัดสินใจให้ไปแล้วต่อมา ก็จะยืมอีก ก็ยืมมาเรื่อยๆแหละ ยืมมาแต่ว่าจำนวนเงินมันไม่มากนะ ครั้งหนึ่งก็เท่าที่โอน เท่าที่เขาบอกเพราะเราไม่ได้เห็นไอ้ สลิปการโอนนะ ก็ประมาณเป็นหมื่นแค่นั้นเองหมื่นหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความจริงข้อมูลนี่น่าจะอยู่ที่ตำรวจแล้ว ว่าเป็นหมื่นต้นๆยืมไปมั่ง แล้วมันก็โอนคืนมามั่งหรือบางทีก็เอาเงินสดมาคืน ไอ้เงินสดที่มาคืนมันไม่ก็ไม่ปรากฏอยู่ในสลิป ใช่ไหมในเส้นทางการเงินที่ธนาคารมันก็ไม่มี อันนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นี่เขาบอกอย่างเงี้ยก็ให้ตำรวจไปสอบสวนเขาเองสิ ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันผิดก็สรุปแล้ว ตำรวจเชื่อยังไง นะก็เป็นเรื่องของตำรวจเชื่อไม่เชื่อ และจะตัดสินผิดถูกก็ต้องศาลตำรวจตัดสินเองไม่ได้อีกใช่ไหมก็เอาแค่เป็นผู้ต้องหาหรือไม่ กระจ่างไหมถ้ากระจ่างก็ ปิด จ็อบคดีไปได้
หลังจากนี้ เอ่อ คือที่ที่ก็พร้อมที่จะไปให้ปากคำเจ้าที่ตำรวจ
อ่าใช่
แล้วก็พร้อม
ก็คือ
ไม่หนี ไม่หลบหนีไปไหน
มันไม่ได้ผิดอะไร
นะก็คือที่เขาพูด
เออ ก็คือในในเรื่องของวินัยเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่ผิด
อ่า
แต่เหตุที่เขาสึกเนี่ยเพราะว่าเขาเออเกรงว่าคณะสงฆ์จะวุ่นวายจะเดือดร้อนเขาบอกว่า
อ่า
เนี่ยแต่ว่าท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังก็เป็นถ้อยความที่ฟังมาจาก มหาธิวากรนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับว่าเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมาเป็นยังไงแต่ที่สุดแล้วถ้าจะให้ดีเนี่ยมหาธิวากรก็สึกแล้วก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจ
ใช่
ใช่ไหมเพราะให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยตำรวจเขามีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็จะได้รู้ว่ามันตรงกันหรือเปล่า
ใช่ อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้คือดีที่สุด
อืม อืม กลายเป็นพระที่สึกรูปสุดท้ายเลยที่ตกเป็นข่าว
ใช่
นะ ก่อนหน้านี้สึกไปแล้วนะฮะสิบสองรูปสิบสองคนอันนี้เป็นคนสุดท้ายเลย
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วก็หนีก่อนใครด้วยนะฮะ
หนีก่อนหนีก่อนเพื่อน
ใช่นะฮะหายไปนานเลยนะโอ้โหกว่าจะกว่าจะมาสึกขอทางเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครสึก
โอ้
แล้วก็ยังมีหน้ามีหน้าบอกกับทาง เอ่อทางเจ้า เจ้าคณะจังหวัดด้วยนะฮะบอกว่าที่สึกเนี่ยนะฮะเอ่อไม่ได้ยอมรับว่าผิดนะฮะไม่ได้มีอะไรกับสีกาเพียงแต่นะครับเอ่อไม่อยากจะให้ไม่อยากจะอะไรระคายเคืองแบบ
อืม
พระศาสนา
อืม
นะก็เลยสึกให้เออ สึกให้สบายใจอ่ะ
ให้สบายใจ
อย่างนี้มีเลยฮะ มีเหรอฮะ เออมันมีเรื่องเงินทองนั่นแหละ นะมันมีเรื่องเงิน
ใช่
เอาเงินของตัวเองไปให้ผู้หญิงหรือเปล่า
อืม
นะ คือเรื่องของ เอ่อพระที่ต้องสึกเพราะนางคนนี้เนี่ยนะมันมีอยู่สองอย่างก็คือไปเสพเมถุนนะครับ แล้วก็ไปไม่ถึงกับเสพเมถุนแต่ไปแชทบอกรัก feel แฟนแล้วก็เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะบางรูปมีทั้งสองอย่าง
อืมอืม
นะฮะบางรูปมีทั้งสามอย่างเลย
อืม
ใช่ไหมของตัวเองเนี่ย พระมหาธิวากรเนี่ยอยู่อยู่ตรงไหน เอออยู่ตรงไหนแล้วหนีทำไม
อืม
ถ้าเป็นเพียงแค่เรื่องเงินทองที่ผู้หญิงที่มาขอยืมเนี่ยหนีทำไม
อืม
ทำไมไม่ทำอย่างพระที่ขอนแก่น เห็นไหม
เออ
อันนั้นเขาให้ยืมเงินเพราะว่าเพื่อนพระ อีกรูปหนึ่งฝากเอาไว้
เออ
และและพระรูปนั้นมรณภาพไปแล้ว
ใช่
อันนั้นท่านตรงไปตรงมา
ใช่
ท่านก็หลุดรอดไปเห็นไหมและตัวเองเนี่ยนะฮะมันมีแหละฮะ
ใช่
ยอมสึกให้เพื่อความสบายใจไม่ให้แปดเปื้อนวงการสงฆ์มันมีแหละฮะ เออ ก็ต้องไปให้การกับตำรวจแล้ว
อืมอืม
เพราะมันมีเรื่องเงินทอง มันใช่เงินของคุณไหมหรือมันเงินของวัดนี้ ใช่ไหมฮะ นี่วันนี้ก็เป็นรูปที่สิบสามนะทั้งหมดสิบสามรูปนี่ท่านผู้ชมฮะ เออเราจะไม่เรียกพระเหล่านี้เราจะไม่เรียกคนแบบนี้ ที่ผ่านการสึกเพราะปาราชิก เสพเมถุนวัดทิศนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจ
อืมอืม
อันนี้คือสมี อันนี้คือสมีทิศเนี่ยมันดีเกินไป ทิศเนี่ยเรียกผู้ชายที่ไปบวชแล้วลาสิกขาคือสึกออกมา
อ๋อ อืม
ทิศเนี่ยมาจากบัณฑิตนะ มาจากบัณฑิต
อ๋อ คือไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรผิดก็คือก็คือบวชให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ย
เออ
บวชตามประเพณีนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนบวชเนี่ยถือว่าได้เรียนรู้เป็นบัณฑิต เรียนรู้ทางโลกแล้วก็เรียนรู้ทางธรรมนะ
อืมอืม
พอสึกออกมาแล้วในเบื้องต้นก็จะเรียกว่าทิศฮุยทิศหนกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พระที่บวชและไปยุ่งกับผู้หญิงไปนอนกับผู้หญิงนะไปอะไรกับผู้หญิงเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่เรียกว่าทิศดีเกินไป นะอันนี้เรียกว่าสมี
อืม
คำนี้เลยฮะบรรดาสมีทั้งหลายเนี่ย อันนี้สิบสามคนนี่คือสมีไม่ใช่สิบสามทิศนะ อันนี้แจ้งให้ทราบ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ